บางทีถ้าคุณเล่นอย่างเดียวแล้วไม่ได้เก่งมันก็ไม่ได้กล้ามเนื้หน้าท้องนะเพราะฉะนั้นทั้งเวลาฝึกพยายามกินกร,ร้ามเนืหน้าท้องให้ทำงานมากที่สุดนั่นเองครับพักก่อนกลับเลยครับโอ้โหหิวแทบจะกินหายเลยแล้วไปต่อครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็น Home w o r อ o u t Level 2นะครับก็จะไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับลดไขมันหน้าท้องกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องและที่สำคัญโดนทั้งตรงกลางโดนทั้งด้านข้างนะครับทุกคนสามารถทําได้แน่นอนซึ่งวันนี้นะครับเราจะมีทั้งหมดด้วยกัน8ท่านะครับ8นาทีใช้เวลาท่าละ45วินาทีพัก15วินาทีนั่นเองนะครับพอจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรื่องท่าแรกกันเลยครับ โอเคก็เหมือนเช่นเคยนะครับท่าแรกเราควรจะเป็นการ็อกกิ้งก่อนกอ่มากก่อนนะครับก่อนที่เราจะเรื่อออกกำลังกายไม่ว่าจะท่าไหนก็ตามนะครับเราควรจะอาจจะมีการวอร์มอัพที่ระดับเบาๆก่อนนะครับจะได้ลดความเสี่ยงที่เราอาจจะเจ็บได้นั่นเองครับเดี๋ยวท่าที่สองเราก็จะไปโฟกัสเป็นแกนกลางลำตัวกับกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองครับ ท่าที่2ก็จะเป็น down, อินอัพแอนดาวน์แฝงนะครับฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลตัวน,นั่นเองก็ให้เราแง้งไปเลยนะครับดิ้นรุ่นๆทำแบบนี้ค้างไว้นะครับหลังจากนั้นให้ลดเข่าลงสลับกันน,นั่นเองเนื้อถ้าพร้อมแล้วเราทำไปพร้อมๆกันเลยเิ่งกล้ามเนื้อก้นทุกช่วงของการฝึกน,นั่นเองนะครับพย,ยายามอย่าแอนหลังนะครับถ้าแง้งล้วคุณแอนหลังเนะี่ยแทนที่คุณจะได้กล้ามเนื้อหนะ้าท้อง หลังล่างจะรับภาระหนักนะครับทำให้ปวดหลังเพราะฉะนั้นเกรงกล้าเนื้อไว้ตลอดเวลาใครทําไม่ไหวนะครับก็ให้แทงค้างไว้นะครับไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้าใครทําไหวอยากให้พยายามก่อนนะนี่นะครับเก็ท้องไว้ทุกช่วงสามสอง โอเคหลังจากนี้เราจะเริ่มในท่าต่อไปชื่อท่าว่าคลัช์นั่นเองให้เรานอนไหนนะครับเราก็ชันเข่าขึ้นมามือแนบชิดติดลำตัวนะครับแต่พร้อมแล้วหลังล่างที่บอกไว้ขึ้นไปนับหนึ่งนะครับต้านลงช้าช้าปุ๊บกลางรท้องยืดสุดขึ้นมาแค่นี้นะครับไม่แนะนําให้ขึ้นไปทั้งตัวแบบนี้นะครับกดหลังได้เพราะฉะนั้นคิดหน่อยพอนะครับ ่าเบสิกท่า,ทาง่ายๆเลยนะครับทำได้ทุกคนขึ้นมาหายใจออกตอนต้านหายใจเข้าออกแรงหายใจออกท่านหายใจเข้าอันนี้จะเป็นการโปก,กันช่วงท้องง,ง,งกลางน,นั่นเองนะครับใครไม่ไหวพักก่อนได้นะครับใครไหวอยากให้ทำต่อ อ่าก็ระหว่างนี้แนะนำดื่มน้ำก่อนก็ได้นะครับมาหนีอินคลัชนะครับดึงเข่าเข้ามาเลยดึงเข่าเข้ามาหาหน้าอกนะครับหนีทูเชสคลัชนะครับง่ายๆอันนี้ก็ฝึกกล้ามเนื้อของตรงกลางเช่นเดียวกันแนขนขา ออกแรงยกขึ้นมากให้ไออกไม่ต้องรีบนะครับเน้นคอนโทรลให้โดนทุกครั้งเวลาเราฝึกนั่นเองนะครับบางทีถ้าคุณเล่นอย่างเดียวเราไม่ได้เก่งมันก็ไม่ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาฝึกพยายามย่งกล้ามเนื้อหน้าท้องให้กำลานมากที่สุดนั่นเองนะครับ คึนทางแล้วเป็น8นาทีที่ผมทําบ่อยนะครับเวลาหลังจากฝึกเวทเทรนนิ่งก็จะมาเล่นกำเนนะัของเก็บแบบนี้เป็นประจำนั่นเองนะครับมาแท้งคูิสนะครับแทงทางไว้เปิดําตัวออกนะครับกิงกำเน้อไว้ลึกกำเน้อของนะครับค่อยๆทำนครับ ใครทาไม่ไหวก็ให้แทงตัวบิทค้างไว้แบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็สลับข้างกันนะครับกดใครทําไหวตีอัพได้เลยนะครับเพิ่มความเร็วได้เลยโอเคก็เดี๋ยวท่าต่อไป ชื่อท่าว่า Knee In p l a n k นะครับเป็นการฝุดกล้ามเนื้อช่วงหน้าท้องเช่นเดียวกันก็ท่านี้เชื่อว่าสามารถทำได้ทุกคนนะครับแทงเข่าเข้ามาเลยตรงกลางลึกบเก่งช้าๆตรงนี้นะครับก็จะได้กล้ามน,นืโดยเฉพาะของด้านข้างเวลาสุดท้านี้เนี่ยรับรองว่าเมื่อยเลยนะครับหลังจากทำโปรแกรมนี้ไป ลงกับพื้นก่อนก็ได้นะครับถ้าใครทำไหวอย่างน้อยคือแพง้งค้างไว้ก็ได้โอเคทำสิบข้าวไม่ทีระหว่างน,นี้ก็ค่อยๆจิบน้ำ ปิดลำตัวเยอะๆนะครับการในท้องด้านข้างจะได้ทํางานได้เต็มที่ปิดลำตัวเยอะๆนะครับหน้ามองตรงจำแนกหอบเตะขาให้สุด ก็พักก่อนครับนึงครับโอ้โหหิวแทบจะกินหายหนีแล้วไปต่อครับโอเคท่าสุดท้ายนะครับโคทัชเป็นท่าเก็บกล้ามเนื้อท้องด้านข้างอีกท่าหน,นึง่งเป็นท่าสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนอนหายเลยแต่สลับไม่ยากครับ เกียงกล้ามเน้อท้องทุกครั้งนะครับเวลามาแบบนี้แต่ที่ข้อเท้าออกเลย ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เลเวลนี้นะครับเป็นเลเวล2เชื่อว่าทุกคนสามารถทําได้น,นั่นเองแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันยังง่ายเกินไปอาจจะทําเป็น2รอบไปเลยก็ได้นะครับ จริงการฝึกหน้าท้องเราไม่ควรจะทำทุกวันนะครับอย่างน้อยฝึกวันเว้นวันเพื่อให้กล้ามเนื้อได้เ <c oughs> ลียกฟอล,ลี่กล้ามเนื้อจะได้เสริมสร้างนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าไม่ใช่แค่หน้าท้องอย่างเดียวนะครับที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ถ้าคุณฝึกเวทเทรนนิ่งควบคู่ไปด้วยนะครับสร้างทุกส่วนให้มันคุ่นจะได้เฟิรม์มกล้ามเนื้อจะได้บาลานซ์เล่นแต่ท้องอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่แนะนำนะครับอาจจะทำให้โพสเซอร์ของเราเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพยายามบาลานซ์ทุกอย่างฝึกเวทเทรนนิ่งควบคุมอาหารด้วย จะได้ไขมันต่ำจะได้เห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับเชื่อว่าทุกคนก็คงจะได้ความสนุกกันนะครับฝึกกล้ามเนื้นอ,อหน้าท้องหลายท่าเลยกลับไปนี่รับรองว่าเบิร์นแน่นอนก็อย่าลืมนะครับยังไงผมก็จะโพสล์ฟว์วันทูทรีออกมาทุกสัปดาห์นะครับหลังจากนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามกันต่อไปผ่าน YouTube Facebook ินสตาแ a รมเน f i t นะครับเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ